ก็ถ้าพี่ไม่ทรยศเราสองคนพ่อลูก เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น คุณพ่อก็คงไม่ตาย ทุกอย่างมันเป็นเพราะพี่เพราะพี่คนเดียวอะเพราะพี่คนเดียว
มันจะเป็นเพราะพี่ได้ยังไงตา บอสส่งพี่ไปดูงานที่เวียดนามมาตั้งแต่ต้นปีพี่เพิ่งกลับมาไม่ถึงสองอาทิตย์แล้วตาจะท้องกับพี่ได้ยังไงฮะตาจะท้องกับพี่ได้ยังไง
ใช่ตาท้องกับคนอื่น แต่มันก็เป็นเพราะพี่ไม่อยู่กับตาไง
ตาว่าไงนะ
พี่สัญญาว่าพี่จะบินมาอยู่กับตาในวันเกิดแล้วพี่ก็ไม่มาพี่ปล่อยให้ตารอ พี่เห็นงานสำคัญกว่าตา
มันก็เลยเกิดขึ้นคืนนั้นเหรอ
ถ้าพี่บินมาอยู่กับตาพี่ทำตามสัญญาเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะพี่นั่นแหละมันเป็นเพราะพี่นั่นแหละ ตาอยากตาย ตาอยากตาย
หยุดจะตาทำอะไรเนี่ย
พี่ ปล่อยให้ตาตายเถอะตาอยากตาย
ถ้าตาตายแล้วพี่จะอยู่ยังไงเรา
แล้วพี่ไม่โกรธตาแล้วเหรอ
โกรธสิตา พี่โกรธตา แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่อยากจะเสียตาไปนะ
ตาไม่ได้อยากทำลายพี่เลยนะ ตารู้ว่าไม่มีใครรักตาได้เท่าพี่ แต่ตาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตาเป็นอะไร คงจะจริงอย่างที่คุณพ่อบอก ตาเกิดมาเพื่อทำลายทุกคนแต่นี่ตาไม่ได้อยากทำ
ตาไม่อยากทำตาทำทำไมอ่ะ ตานอกใจพี่ทำไม
ตาควบคุมตัวเองไม่ได้ ตอนนั้นตาโกรธพี่มาก แล้วมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบว่าตาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะลงโทษพี่ แต่พอตาทำไปแล้ว ตาก็มาเสียใจทีหลัง ตารักพี่นะ ตาไม่ได้อยากทำร้ายพี่เลย ตาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ตาไม่รู้เหมือนกันว่าตาเป็นอะไร ถ้าตายังมีชีวิตอยู่ ตาก็คงจะทำร้ายพี่ไปเรื่อยๆและพี่ก็คงจะทนตาไม่ได้ แล้ววันหนึ่งพี่ก็ต้องทิ้งตาไป งั้นให้ตาตายตอนนี้เลยดีกว่า
ตาหยุดนะตาไม่เอาแบบนั้นตาไม่เอาแบบนั้นแบบนั้น ตา พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทิ้งตาไป แต่ตาอย่าทำร้ายตัวเองอีกเลยนะ อย่าทำร้ายตัวเองเลยนะ
ตาไม่น่าทำแบบนี้เลย ตาไม่น่าทำร้ายพี่เลย
ตา ไม่เป็นไรนะตาไม่เป็นไร พี่เข้าใจพี่เข้าใจว่าที่ตาทำไปตาไม่ได้ตั้งใจ พี่ยังรักตาเหมือนเดิมนะ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะตา
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้